ตอนนั้นคือรู้สึกแบบเอ๊ะเอาจริงเหรอ
ก็อึ้งนะ
ก็ตกใจตกใจเฮ้ยมีคนจะเอาเราไปทำอะไร
อะไรอย่างเงี้ยแบบคือเขาคุยนึกว่าพี่เขาจะแบบเขาอาจจะคุยเล่นๆหลอกๆเรา
เหมือนกันตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยก็ มันก็เป็นคนทำเด็กธรรมดาคนหนึ่งอะพี่
กดดันมาก ตื่นเต้นพอพี่แบบว่า ไม่เคยเจอมาก่อน
ตอนนั้นคือแบบใจแบบตึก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 
ก็ลองให้น้องแนะนำตัวบ้างไหมเรายังไม่รู้จักน้องเลย ครับผม
ไผ่ครับ
ได้ยัง
กี่ครับ คลิปครับ
เต้นให้พี่ดูใช่ไหม
อยากเห็นนะขอลองดูหน่อยได้ไหม
แล้วพี่มี
เหมือนใน YouTube เลยค่ะ
จำไม่ได้อยู่ ไว้ขอดูขอดูหน่อย
พี่แม่ยังไม่เคยดูบ้านพี่แม่ไม่มีเน็ต
ขอดูหน่อยนะได้ไหม โชว์โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงไม่ไม่เขินไม่เขินเขินไม่ได้นะ
เร็ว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 
ไม่มีหรอ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
พี่กบ
ก็มาพอดี สวัสดีครับ
ตั้งตัวไม่ทันนะ มันมันเร็วมาก
โอ้ยพี่เอาจริงเหรออะไรเงี้ย
เออเซ็นสัญญาสัญญาก็เอ๊ะ สัญญาเลยเหรอ
คือตอนนี้ก็ต้องพร้อมแล้วล่ะคือจะจะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันก็ต้องต้องทำแล้วล่ะครับ แล้วก็ เสาร์หน้า เอ่อ ให้ให้พวกเราไปกับศิลปินไหนไปที่เจ็ดสีคอนเสิร์ตเลย นะครับ ทีนี้ต้องร้องสดด้วยเพลงเมื่อกี้เนี่ย คิดว่าคงพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ให้รู้
สองนี้แล้ว
สองนี้แล้ว
มันก็ดีนะอยากไป
ตอนตอนในใจจริงๆอ่ะในใจจริงๆอ่ะไผ่ไผ่คิดว่าจะได้ไปเหรอ
แล้วคือเราแบบคือเราไม่มีพื้นฐานการร้องเพลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แม่จะด่าไหม โอ้โหตอนนั้นแบบพี่อะไรเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เช็คความพร้อมว่าพวกเราพร้อมไหมอืมยังไม่มีหรอกยังไม่โหดร้ายขนาดนั้นที่เช็คดูว่าพวกเราจะร้องกันได้ไหมคือถ้าไม่งั้นก็ไม่กล้าร้องกันนะโอเคร้องกันได้แล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเริ่มทำงานจริงจัง
ก็คราวนี้เรื่องจริง confirm เดี๋ยวจะมีพี่นักข่าวจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้มาขอสัมภาษณ์พวกเราถึงที่มาที่ไปของน้องๆ
เนี่ยเดี๋ยวมาเลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยว
ให้เปลี่ยนชุดรอเลย
คือที่เขาที่เราเจอนั่งช่องสามข้างล่างคือเขามาเพื่อพวกเรา แล้วก็ไปออกในรายการเรื่องเล่าเช้านี้
พรุ่งนี้
เช้าพรุ่งนี้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างตั้งแต่ที่ได้ออกทีวีครั้งแรกในชีวิต
ตื่นเต้นกลัวกลัวอายมากเลยเนี่ยกลัวพรุ่งนี้พ่อเขาดู
อ้าวเราพ่อดูพ่อ
ไม่พ่อพ่อเขาอยู่นู่นไงพ่ออยู่สัตหีบ
กินกาแฟอยู่ไหม
ใช่เขาเออดูตอนเช้าไงก็กรี๊ดแล้วเออ
เพื่อนในกลุ่มกรีดกราดมาก
ตอนนี้จะคุยเลยเหรอแก
Nobody, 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 nobody.
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody.